iPhone 14 Pro จะมีราคาแพงกว่า iPhone 13 Pro แต่จะเริ่มต้นด้วยความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ AirPods ในปีหน้าจะเปลี่ยนมาใช้พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี รวมถึง iPhone สิบห้า ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มิงชือกัว นักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security คาดว่า iPhone 14 Pro จะมีราคาแพงกว่า iPhone 13 Pro แต่ไม่ได้ระบุตัวเลขชัดเจน อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์เชื่อว่าราคาเฉลี่ยของ iPhone 14 Series ทั้ง สี่ รุ่น จะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ iPhone 13 Series ถึงแม้ iPhone 14 Pro รวมถึง iPhone 14 Pro Max จะมีราคาสูงขึ้นเมื่อเทียบกับ iPhone 13 Pro แต่ก็มีแนวโน้มว่า Apple จะเริ่มความจุให้มากขึ้นกว่าเดิม เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ขณะที่ iPhone 13 Pro เริ่มต้นด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ บริษัทวิจัยของไต้หวัน เทนฟอร์ด คาดว่า iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะตัดตัวเลือกความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ทิ้งไป ทำให้มี สาม ตัวเลือกได้แก่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และ หนึ่ง เทราไบต์ ที่มา MacRumors AirPods ในปีหน้าจะเปลี่ยนมาใช้พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี รวมถึง iPhone สิบห้า Apple เคยถูกลือว่าจะเปลี่ยนพอร์ตเชื่อมต่อ Lightning ของ iPhone สิบห้า มาใช้ ยู เอส บี ซี และล่าสุดหมิงชือกัว นักวิเคราะห์ที่เชื่อถือได้ ก็ยืนยันว่า AirPods ในปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี เช่นเดียวกัน มิงชือกัว นักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security อ้างว่า ผลิตภัณฑ์หูฟัง AirPods ทุกรุ่นที่จะเปิดตัวในปีหน้า จะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี อย่างไรก็ตาม AirPods Pro รุ่นที่ สอง มีข่าวว่าจะเปิดตัวในปลายปีนี้ยังใช้พอร์ต Lightning นอกจากนี้ iPhone สิบห้า หรือ iPhone ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสาม ถูกลือว่าจะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี ด้วยเช่นกัน ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Apple ต้องเปลี่ยนพอร์ตเชื่อมต่อ Lightning มาเป็น ยู เอส บี ซี เนื่องจากสหภาพยุโรปได้ออกกฎหมายให้ผู้ผลิตทุกราย ต้องใช้พอร์ตเชื่อมต่อมาตรฐาน ยู เอส บี ซี ภายในฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่สหรัฐอเมริกาก็กำลังมีแนวคิดแบบเดียวกัน ที่มาใน ทู ไฟว์ Max รวม สิบ ทริค iPhone มีประโยชน์ที่บางคนอาจยังไม่ทราบมาก่อน ฟีเจอร์ที่มีประโยชน์บน iPhone นั้นมีอยู่มากมาย และในคลิปต่อไปนี้ก็จะมาแนะนำ สิบ ทริค iPhone สุดเจ๋งที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกมากขึ้น โดยบางคนยังไม่ทราบมาก่อน โดยเฉพาะมือใหม่หัดใช้ เรามาชมกันว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง เซ็นเซอร์ข้อมูลสำคัญในรูปภาพ เราสามารถใช้คุณสมบัติ Make Up ช่วยเซ็นเซอร์ข้อมูลสำคัญในรูปภาพได้อย่างรวดเร็ว เช่น กดปิดใบหน้าบุคคลภายในภาพ เพื่อความเป็นส่วนตัว การปิดข้อมูลอีเมล เบอร์โทร ตัวเลขประจำตัวประชาชนที่แสดงในรูปภาพ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายมากๆ โดยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม ไปที่แอปรูปภาพ แล้วเลือกรูปภาพที่ต้องการ แตะแก้ไข Edit แตะไอคอน Make Up แตะไอคอนบวกด้านล่าง แล้วเลือกสี่เหลี่ยม หรือรูปภาพที่ต้องการ สามารถปรับขนาดรูปภาพได้โดยลากจุดของรูปภาพ เลือกสีด้านล่างเมื่อปรับแต่งและปิดเซ็นเซอร์ส่วนที่ต้องการแล้ว ให้แตะเสร็จสิ้น Done แตะเสร็จสิ้น Done อีกครั้ง แนะนำไม่ควรใช้ฟังก์ชันปากกาไฮไลท์ในการปิดทับข้อมูล เนื่องจากการไฮไลท์นั้นจะไม่ได้ปิดทับสนิท สามารถนำรูปไปปรับคอนทราสต์ให้เห็นข้อมูลที่อยู่ด้านล่างได้ สอง แชร์ภาพถ่ายหน้าจออย่างรวดเร็ว เวลาที่เราอยากจะแชร์ภาพถ่ายหน้าจอ เราไม่จำเป็นต้องบันทึกในแอป Photo แล้วแชร์ต่อ แต่เราสามารถแชร์ได้ทันทีหลังจากที่ถ่ายภาพหน้าจอเสร็จ กดปุ่มด้านข้างและปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมกันเพื่อถ่ายภาพหน้าจอ จากนั้นที่รูปที่เราถ่ายหน้าจอด้านล่างซ้าย แตะไอคอนแชร์ แตะช่องทางที่ต้องการแชร์หรือส่ง เพียงแค่นี้เราก็แชร์ภาพหน้าจอได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่จำเป็นต้องบันทึกหน้าจอไปแอปรูปภาพก่อน สาม พิมพ์ตัวเลขและเครื่องหมายแบบรวดเร็ว เวลาที่เรากำลังพิมพ์ข้อความอยู่ และอยากจะเปลี่ยนแป้นพิมพ์เพื่อพิมพ์ตัวเลขหรือเครื่องหมายพิเศษต่างๆ ปกติแล้วเราจะต้องแตะที่ปุ่ม หนึ่ง สอง สาม เพื่อเปลี่ยนแป้นพิมพ์ และก็แตะ A B C เพื่อกลับมาพิมพ์ข้อความอีกครั้ง แต่มีวิธีจะทำให้การพิมพ์ทำได้เร็วมากขึ้น เพียงแค่พิมพ์ข้อความแล้วแตะที่ไอคอน หนึ่ง สอง สาม และลากไปยังตัวเลขหรือเครื่องหมายที่ต้องการ ลากโดยไม่ต้องยกนิ้ว จากนั้นก็ปล่อยนิ้วออก แป้นพิมพ์ก็จะกลับมาที่แป้นพิมพ์ตัวอักษรที่เราใช้พิมพ์ก่อนหน้านี้อัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแป้นพิมพ์ไปไปมามา สี่ ดูรูปภาพล่าสุดและรูปภาพเก่าที่สุดในแอป Photo เวลาที่เราดูภาพในคลังจากแอป Photo เรามักจะเลื่อนขึ้นไปเพื่อดูหรือค้นหาภาพเก่าๆ แต่ถ้าเราอยากกลับไปดูรูปภาพเก่าตั้งแต่เริ่มต้น ให้เราแตะด้านบนสุดของหน้าจอ แอปก็จะเลื่อนไปที่รูปภาพแรกของคลัง แต่ถ้าหากจะเลื่อนกลับมาดูรูปภาพล่าสุด ก็สามารถแตะรูปภาพทั้งหมดด้านล่าง แอปก็จะเลื่อนกลับลงมาอย่างรูปภาพล่าสุด โดยที่เราไม่ต้องปัดหน้าจอลงมาเอง ง่ายมาก ห้า ระนาบด้วยแอป Measure เราคงจะรู้จักแอป Measure กันอยู่แล้วว่า แอปนี้เป็นตัวช่วยวัดความยาวและความสูงได้ แต่รู้หรือไม่ว่าภายในแอปนี้ยังมีส่วนการวัดระนาบด้วย เวลาที่เราจะติดกรอบรูป ชั้นวางของที่ฝาผนังให้ตรง เราก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ช่วยได้ เพียงไปที่แอปเครื่องวัด แล้วแตะที่ระนาบ Level จากนั้นก็วาง iPhone บนของที่ติดตั้งผนัง แล้วขยับให้เส้นตรง สามารถวาง iPhone ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน หก เข้าถึงการอัปเดตแอปแบบรวดเร็ว ปกติแล้วถ้าเราหากต้องการดูรายการแอปที่รออัปเดตอยู่ เราก็จะเข้าไปที่ App Store แล้วแตะที่รูปโปรไฟล์ของตัวเอง เพื่อดูแอปที่มีการอัปเดต แต่เราสามารถเข้าถึงรายการเหล่านี้ได้รวดเร็วขึ้น ด้วยการแตะค้างแอป App Store ที่หน้า Home จากนั้นก็เลือกอัปเดต เจ็ด เข้าถึงส่วนควบคุมกล้องมากขึ้น สำหรับคนที่ชอบการถ่ายรูปและอยากจะปรับแต่งการตั้งค่าอื่นๆของกล้อง เพื่อให้การถ่ายภาพโปรขึ้น ก็สามารถเข้าถึงส่วนควบคุมของกล้องได้ โดยการแตะไอคอนลูกศรชี้ขึ้นด้านบน แต่หากเราอยากเข้าถึงอย่างรวดเร็ว ก็สามารถปัดหน้าจอขึ้น ระหว่างเปิดกล้องถ่ายรูป เราก็จะพบส่วนควบคุมกล้องอื่นๆมากมาย ที่สามารถปรับแต่งระหว่างถ่ายรูปได้ แปด สลับอุปกรณ์ฟังเสียง audio ง่ายๆ ถ้าหากเรามีการเชื่อมต่อ iPhone กับอุปกรณ์เสียงบลูทูธหลายเครื่อง เช่น เชื่อมต่อหูฟังลำโพง ทีวี เราสามารถสลับอุปกรณ์ได้ง่ายๆ เพียงแค่เปิด Control Center จากนั้นก็แตะไอคอน AirPlay ในส่วนของ Now Playing จากนั้นก็สลับอุปกรณ์ที่ต้องการฟังได้เลย เก้า สแกนเอกสารอย่างรวดเร็ว เป็นแอปจดบันทึกที่สะดวกมากๆ นอกจากจะจดบันทึกได้แล้ว ยังสามารถสแกนเอกสารได้ด้วย ถ้าหากเราต้องการสแกนเอกสารอย่างรวดเร็ว ก็สามารถแตะค้างที่ไอคอนแอปโน้ตในหน้า Home แล้วเลือกสแกนเอกสารได้เลย แต่ถ้าหากเราไม่ได้อยู่หน้าจอ Home ที่มีแอปแสดงอยู่ ก็สามารถเปิด Control Center แล้วแตะค้างที่ไอคอนสร้างโน้ตใหม่ จากนั้นเลือกสแกนเอกสารก็เข้าถึงได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน สิบ ปรับความสว่างของไฟฉาย เราสามารถเปิดหรือปิดไฟฉาย iPhone ได้ง่ายๆ บนหน้าจอล็อก โดยการแตะที่ไอคอนไฟฉาย แต่ถ้าหากเราอยากจะปรับความสว่างของไฟฉายก็สามารถทำได้โดยไปที่ Control Center แตะที่ไอคอนไฟฉาย จากนั้นเลื่อนนิ้วขึ้นเพื่อเพิ่มความสว่าง หรือเลื่อนลงเพื่อลดความสว่าง โดยสามารถปรับได้ถึง สี่ ระดับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นทริคการใช้งาน iPhone เล็กๆ น้อยๆ ที่น่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ใช้หลายคน โดยเฉพาะผู้ใช้มือใหม่ที่อาจจะยังไม่ทราบว่ามีฟีเจอร์เหล่านี้ให้ใช้งาน โดยใครทราบอยู่แล้ว ก็สามารถแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้นะครับ ที่มา iDownload Blog ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ